น้ำลดนะครับ เดินลงไปเยอะเลย อ่างเก็บน้ำแม่ถางนะครับ มีแพร้านอาหารหลายแพเลย เงียบสงบ เรือเกยตื้น ด้านนี้นี่พังลงมาครับ แกะเชือกก็ดีไหมครับเนี่ย ผูกแพไว้ น่าแกะ มีบริการเยอะเลยครับ แต่ไม่มีคนเลย โดยรอบๆนะครับ เงียบสงบ ผมอยู่คนเดียว ลองเข้าไปดูอันนี้บ้าง จะเป็นยังไง แต่อันนี้น่าจะมีคนขายของได้ยินเสียงแว่วๆ เสียงเพลงที่เห็นไกลๆเหมือนน้ำนั่นคืออ่างเก็บน้ำครับที่ไปมาเมื่อกี้ ตอนนี้ก็แห้งแล้งเหลือเกิน หมอกควันฟ้ามัวไปหมดนะครับ มีแต่รอยรอยสีดำนะครับ เหมือนเป็นรอยไฟป่านะครับ สังเกตต้นไม้ ตรงโคนต้นนี้โดนไฟดำเลย ป้ายก็จะพังแล้วนะครับ เอ็นไปหมดแล้ว ม่อนแม่ถาง เหมือนที่รกร้างหมดแล้วครับ สภาพ เอ่อ รอยไฟ เผาทุกอย่างไฟ ผมมาทำอะไรที่นี่ ถามตัวเองอยู่